รายการไทยนิยมวันนี้พบกับ ห้า หนุ่มวงซีซั่น ห้า กับการประสานเสียงร้องผ่านบทเพลงรักสนุกๆที่คุณต้องโยกตาม พร้อมข้ามเวลากลับไปฟังเพลงเพราะๆจากวงสุนทราภรณ์ผ่านเสียงร้องสุดนุ่มลึกของคุณนพพรชำนิกับบทเพลงขอให้เหมือนเดิม และช่วงเวลานี้เชิญพบกับกลุ่มเยาวชนรุ่นจิ๋วผู้สืบสานการแสดงไทยการันตีความสามารถที่ไม่ธรรมดากับโขนเด็กแห่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมกับโชว์ชุดรามเกียรติ์ตอนยกรบ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการไทยนิยมในวันนี้ผมวิบูลย์ลีรัตนจรครับสวัสดีครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วสวัสดีครับ
และวันนี้รายการไทยนิยมของเราเริ่มต้นด้วยโขนเด็กจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรฝ่ายประถมครับ
ยืนอยู่กับผมตรงนี้ครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติวันเฉลิมนะครับท่านประธานศูนย์ศึกษาภูมิปัญญาไทยในรามเกียรติ์ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณอาจารย์ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นอาจารย์โอขอบคุณมากๆที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เห็นการแสดงโขนในวันนี้ซึ่งเป็นความสามารถของเด็กๆอย่างน่ารักเลยครับวันนี้แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมทราบไหมครับไม่ได้เรียนเพื่อเติบโตมาเป็นศิลปินแต่เรียนเพื่อให้ดูโขนเป็นนี่คือการรักษา
อืม
ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงของไทยอย่างแท้จริง
ก็ที่โรงเรียนนะครับย้อนไปอดีตนิดนึงนะครับโรงเรียนเนี่ยก็มีการสอนวิชานาฏศิลป์เด็กผู้ชายก็รำนาฏศิลป์ด้วยตอนนี้ท่านท่านศาสตราจารย์ดรอาลีสหชวีซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ตรงนู้นบอกเอ๊ะเด็กผู้ชายรำเก้งก้างเก้งก้าง น่าจะมีการแสดงอะไรที่เขาแบบสนุกสนานแข็งแรงโชว์ power อะไรก็ไปดูถึงโขน
ครับ
นะครับแล้วก็เลยให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไตรลักษณ์พิพัฒน์โภคผลเนี่ยลองไปหาวิธีดูแล้วก็เชิญอาจารย์จากกรมศิลป์ นะครับ
อืม
กรมศิลป์มาช่วยสอนลองดู
ครับ
ตอนนี้พอลองดูปุ๊บเด็กก็ชอบครับก็เลยลองจัดการแสดงเล็กๆดูแล้วก็มีผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยก็สนับสนุน หลังจากนั้นเด็กผู้ชายก็ถูกฝึกโขนมาเรื่อยๆจนการแสดงของเราก็เริ่มมาตอนนี้
ครับ
ครั้งที่สี่สิบเอ็ดแล้ว
สี่สิบเอ็ดแล้ว
โอ้โห
สี่สิบเอ็ด
สุด
แล้วก็
ครั้ง
ยอดเลย
มีชื่อเสียงนะคุณจิ๊บถ้าพูดถึงเรื่องของโขนเด็กที่นี่ไม่น้อยหน้าที่ไหน
ครับผม ใช่ มันเป็นภาพที่ผมเหมือนขึ้น time machine ย้อนกาลเวลาพาตัวเองกลับไปสมัยอยู่ประถมหนึ่งครับสาธิตเหมือนกันแต่เป็นสาธิตเกษตร
ครับ อ๋อ
ผมถูกฝึกโขนเด็กตั้งแต่ประถมหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็เล่นเป็นนี่นะครับหนุมานแล้วที่ผมงงมากและผมตกใจมากเพราะว่า หลานชายคนที่เล่นเป็นหนุมานวันนี้ชื่อวสุเหมือนผมซะด้วย
จริงหรือเปล่าครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อวสุอัครวิทยาภูมิครับ ชื่อเล่นชื่อโมกครับ
นั่น
ลุงขอรับบทเป็นพี่เพศขอเดาว่าในอนาคตวสุจะต้องพบรักกับคนชื่อจ๊ะจ๋าแน่ๆเลยครับ ครับคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับวสุครับ
แหม่ ครับ
ยังไม่รู้ครับ
นี่
<laughs> นี่เก่งมากไหนๆแนะนำวสุแล้วไปแนะนำขั้นที่สองแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ผมชื่อนักปราชญ์ครับ เผือกพิพัฒน์
อื รับบทเป็น
สุครีพครับ
สุครีพไม่ธรรมดานะครับสำหรับน้องนักปราชญ์นั้นคุณพ่อก็เคย รับบทแสดงโขนมาเหมือนกันรวมทั้งคุณปู่ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คุณพ่อตอนนั้นรับบทเป็น
หนุมานครับ
แล้วก็คุณปู่
สุครีพเหมือนกันครับ
นักปราชญ์ได้ถือโอกาสว่ามาเป็นรุ่นที่สามของตระกูลนักปราชญ์เราแล้ว
สวัสดีครับผมเด็กชายกลวิทย์เจนทรทิน อยู่ป ห้าทับแปดครับ
รับบทเป็น
พระลักษณ์ครับ
พระลักษณ์น้องของพระรามนะครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปฏิภาณที่มาครับเอ่ออยู่ชั้นป ห้าทับเจ็ดครับ
รับบทเป็น
พระรามครับ
สุดยอด
นี่ทางฝั่งผมสี่ท่านทางฝั่งคุณหน่อยครับ
ทางด้านผมก็คือฝ่ายยักษ์นั่นเองขออนุญาตเริ่มต้นจากหนุ่มหล่อที่อยู่ใกล้ผมก่อนเลยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายทาวินก้องสมบูรณ์น้องวินนิ่งครับ
น้องวินนิ่งรับบทเป็นอะไรนี่นี่ฝ่ายยักษ์เห็นหัวโขนชัดแน่นอนนะครับ
รับบทเป็นมโหธรครับ
มโหธรถือว่าเป็นหนึ่งในพญายักษ์ ใช่ไหมครับนะครับทางทางฝั่งกรุงลงกาชื่ออะไรเอ่ยชื่อจริงและชื่อเล่น
ชื่อปีสิริสิริคุปครับเรียนอยู่ชั้นป สอง ครับเล่นเป็นภาวนาศูนย์ครับ
เป็นพญายักษ์ภาวนาศูนย์นะครับก็มีใบหน้าสีขาวและตรงนี้แทบจะไม่ต้องแนะนำเราเห็นหัวโขนที่อยู่ในมือปั๊บทราบเลยว่าเล่นเป็น
ทศกัณฐ์ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่อจริงและชื่อเล่นครับ
ชื่อทัศยาบุญยินทุทคาชีครับชื่อเล่นชื่อทัศสึครับ
อืม
น้องทัศสึเล่นเป็นทศสึกันทศกัณฐ์ เข้าเลย
คุณนี่ช่างคิดคุณเป็นคนช่างคิด
เข้าเลยพ้องมันช่างพ้องเสียง
พูดถึงเรื่องชื่อเล่นของหลานๆเนี่ยอย่างพระลักษณ์ชื่อเล่นว่า
Play Safe ครับ
Play Safe
Play Safe โอเค
ผมชอบแต่ทั้งหมดนี้ครับคือความน่ารักของหลานๆพอมาปรากฏอยู่ในเครื่องแต่งกายของโขนน่ะนะครับเราเห็นถึงความเป็นไทยและมีเสน่ห์มากๆ
เรามีวิธีการคัดเลือกตั้งแต่พื้นฐานอย่างไรบ้างครับ
ก็ตอนแรกเราก็เปิดให้เด็กได้สมัครนะครับโดยแบบตั้งแต่เด็กเล็กเลยเรามีเด็กเล็กด้วยนะครับคืออนุบาลสามด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาถึงป หก แล้วก็แบ่งเป็นระดับปต้นปปลายแล้วเราก็ฝึกพื้นฐานเขา
ครับ
พอฝึกพื้นฐานปุ๊บแล้วก็ดูรูปร่างมาตรฐานของกรมศิลปากรนะครับเราจะไม่ทิ้งของเขา
ครับ
นะครับก็คือรูปร่างผอมเพรียวนะครับก็จะเป็นฝ่ายลิงนะครับถ้าเป็นรูปร่างที่ค่อนข้างใหญ่สันทัด
อืม
ก็จะเป็นฝ่ายยักษ์
มาแล้ว
นะครับตอนนี้
นะครับ
ฝ่ายตัวพระนี่ก็คือรูปร่างพอดีสมส่วนแล้วก็ใบหน้าเนี่ยเป็นเป็นรูปไข่
ครับ
ไข่ต้มนะครับไม่ใช่ไข่ดาว
ไข่ต้ม
ไข่ต้มเป็นรูปไข่ต้ม
อาจารย์โอมีมุกอย่างนี้ด้วย
นะครับแล้วก็ดูท่าทางดูหน้าผากดูอะไรก็จะเป็นตัวพระ
ครับ
นะครับก็แบ่งสัดส่วนพระนางส่วนผู้หญิงก็เป็นนางอยู่แล้วนะครับพระนางยักษ์ลิงครับ
การดูโขนเป็นดูให้สนุกดูไงครับอาจารย์โอ
ก็เด็กที่โรงเรียนนะครับ เราก็ให้ฝึกฝึกเด็กในชั่วโมงเรียนเราก็มีด้วยนะครับ
ครับ
เป็นชั่วโมงเรียนนาฏศิลป์แล้วก็ขณะที่เราเรียนไปเนี่ยเราก็ปลูกฝังเรื่องวัฒนธรรมเรื่องท่าทางแล้วก็สอนการดูด้วย
ครับ
ดูโขนยังไงให้รู้เพราะว่าโขนเนี่ยพอสวมศีรษะปุ๊บ เขาจะใช้ภาษากายแทน
เราจะ อ่า
ว่า
ครับ
จะทำยังไงอย่างนี้คือท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
อืมื
ม
เพราะนั้นเด็กของโรงเรียนก็จะดูโขนเป็น
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนหวงแหน แล้วอยากรักษาไว้ อยากที่จะต่อยอดให้กับคนทั่วโลกได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของคนไทย วันนี้ขอบคุณโขนเด็กจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมมากๆนะครับ ขอบคุณอาจารย์โอแล้วก็น้องๆเยาวชนทุกคนเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโคโรชัวขอมอบทุนการศึกษาให้ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทางโรงเรียนนะครับ รวมถึงน้องๆทุกคนได้มีความสุขในการที่จะเล่นโขนเด็กให้พวกเราได้ดูกัน แล้วก็พวกเราก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกน้องๆได้แสดงออกด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ช่วงหน้ารายการนี้จะกลับมาพร้อมกับการนำเอาบทเพลงที่เคยโด่งดังในอดีตได้กลับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ในช่วงเพลงดัง ข้ามเวลาครับ
สักครู่หลังโฆษณากลับมาพบกันครับผม
ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเนาเคล้าคลอเพราะพรอดพิรมหวานลำบำเรอเธอให้ชิดชมฉันกอดเราลงชื่นใจ
โคโรชัว Mitsubishi Xpander Cross